สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับสาวเซโนสะใภ้อีสานเนาะจ้ามื้อนี้กะอันได้เป็ดเนาะจ้าพี่น้องนี่ได้เป็ดมาเฮ็ดอันกินพี่น้อง
สบายดี
ท่านกำนันเพิ่นเอาเป็ดมาให้มื้อนี้เป็นเกียรติหลายแต่พี่น้องเพิ่นสิมากินข้าวแลงนำจ้าแล้วก็เลี้ยงส่งน้องกลับบ้านมื้ออื่น
อืม
<laughs> นี่ก็ได้เฮ็ดกับน้องชายสองคนจ้ะพี่น้องบ่บ่อยเฮ็ดซอย
รอเบิ่งเนาะรับรับเลือดแปลงเนาะ
จ้า สิเฮ็ดเลือดแปลงให้อั่นท่านกำนันเพิ่นกินค่ะ แล้วก็สิให้เฮาก็สิเฮ็ดลาบเฮ็ดหยังกินเนาะจ้ามื้อนี้
ก็เป็ดฝั่งไทยนี่ตัวตุ้ยใหญ่แฮงเนาะ
อืม มันมันพี่น้อง
มันแห้งดี
อืม
จะสิเป็นอะไรเนาะคันปิ้งนี่น้ำมันไหลจัดจ้าดเลย
อืมเฮาสิบ่ปิ้งดอกมื้อนี้เฮาสิต้มเอา
ต้มเอาต้มกับอันน่ะลาบลาบเนาะลาบเลือดเนาะ
จ้า ต้มกับลาบเอาพี่น้อง มันมันพี่น้องบ่บ่อยว่าอันเอาไปลนไฟบ่ได้เลยจ้ะน้ำมันเพิ่น
บ่ได้เพิ่นบ่ให้ร่นเลยถ้าร่นมันสิบ่เป็นกินมันมันดำเลยเนาะ
อืม อืม
ดำแบบขี้ลายเลย
แบบเฮาดึงขนเพิ่นออกนี่ ติดออกมาเลยขนเพิ่น น้องข้าวทำอะไรเนาะ ได้จักรยานใหม่พี่น้อง
ให้คุบหนูนี่ ให้คุบหนูนี่เหรอ ให้เพิ่นเบิ่งคุบหนูพี่น้องเบิ่งเด้อหนึ่งสอง ผู้ใดคุบหนูบาดนี้ ให้คุบหนูเหรอ น้องข้าวบ่ ว้าวดูอีกไหม ดูอีกนะ ดูอีกนะ ดูอีกไหม เบิ่งคลิปเจ้าของแล้วก็หัวพี่น้องนี่
ตัวเองล้มเหรอ
เบิ่งคลิปเจ้าของแล้วก็หัวคุบหนู อืม
พอนะ
อ่ะดูอีกดูอีก
อะไรนะมั้ง
เป็นผู้ใดเนาะนี่คุบหนูนี่ฮั่นฮั่นนี่เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เพิ่นมักเบิ่งคลิปเจ้าของได้เวลาแบบเพิ่นยิ้มเพิ่นหัวแบบ ก็ให้เพิ่นเบิ่งคลิปเจ้าของเบิ่งดู มันละกึกกึยมันละกึย โอ้มันละกึกกึยมันละกึกกึย อ่ะดูเบิ่งเบิ่งไผคุบหนู เบิ่งเด้อไผคุบหนูเมื่อกี้นี้
โอ้ย ติดอาเลยบนอยู่กับป้าเลยบ่เอ้า
กินนมกินนม
มาป้ารักก่อน มาป้ารักหน่อย ป้ารักหน่อยนะ
เบิ่งเบิ่งไผคุบหนูนี่
โอ้แนมเบิ่งมือได้
พ่อเพิ่นกาสอนขี่จักรยานเนาะพี่น้องแล้วก็
แนมเบิ่งมือได้
สอนขี่จักรยานแล้วก็พากันไปเฮ็ดลาบเป็ดกับเอ้ยนางน้องน้องข้าวเนาะ
เข้าจ้ะ เข้าเข้านี่มานี่เดี๋ยวมองมาก่อน มาก่อนกลับบ้านพ่ออุ้มมา ต้องกลับบ้านไปหายายนะ จักรยานเหรอโอ้ยจักรยานไปด้วย
จักรยานเอาด้วยเหรอคะ ไป
นอนกับพ่อจ๋ามาเลยนะ นอนนอนกับพ่อไหม นอนพ่อจ๋าเนาะ ถามยายให้นอนนะบอก
เราไปถามยายปะ
เออถามยาย บ้านนะ นะ อุ้มก่อน กลับบ้านหายายนะ นะ พรุ่งนี้ค่อยมานะ พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่เด้อ เข้าใจไหม จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวจักรยานไปส่งนะ โอเคไหม ไปไปกลับบ้านก่อนกลับบ้านอุ้มอุ้มนิดหนึ่งอุ้ม
จักรยานน้อง
ก่อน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 นะ
จักรยานน้องพ่อซื้อให้
ก่อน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 จับก่อน
ก็พ่อจ๋าก่อนจะกลับบ้านแล้ว
หอมก่อนลูกหอมแก้มพ่อหน่อย หอมแก้มพ่อจ๋าหน่อย จุ๊บแก้มหน่อย จุ๊บแก้มหน่อย
ขนาดพ่อจุ๊บแก้มก็ยังเสร็จออก
ไปขึ้นจักรยานกลับ
ไป
ไป
จับจับ
พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่เด้อ
บายบายพ่อ บายบายพ่อ บายบาย
บายนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่เด้อโอเคไหม
พรุ่งนี้ให้อาเกียวไปรับเนาะ
พรุ่งนี้มาอีกนะ
อ่ะไปขึ้นปั่นปั่นเลยปั่นเลย
ไป
บาย
บ๊ายบายกลับบ้าน
บายกลับบ้านก่อน
บ๊ายบายพ่อจุ๊บด้วยอ่าสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับไปกลับบ้านก่อน
กลับบ้านปะ
เดี๋ยว ปั่นเลยปั่นเลย
ไปลงทางนี้ ว้าลงได้ไหม
อุ้ยลงได้ไหมเนี่ย
ลงได้ไหม มาลงทางนี้
ลงได้ไหม
ลงทางนี้นี่ ว้า
บอกเราเดี๋ยวเอาอ่านขึ้นไปเกี่ยว
เออ ว้ายลงได้ไหม ว้าย เดี๋ยวยกก้นก่อนบัดเนี่ย
<laughs>
ว้ายรถมา
บอกทางอาเกียวหน่อยทางไหน
ไหนไปทางไหนกลับบ้านน้องไปทางไหน เออเออ
ทางไหน
ทางนี้ น้องจำได้เหรอคะ อันนี้รถใคร ไม่ใช่ ไป
ขวดขวดนมน้องเอาหมดแล้วเนาะ
น้องข้าวปั่นปั่น ปั่นคนนมมาแล้วไป กลับบ้านกัน ไปพรุ่งนี้ค่อยมาหาพ่อบอยนะ
ตามมาเร็ว ตามมาเร็ว
น้องข้าวจับนะ เดี๋ยวตกนะ
ตามมาเร็ว
น้องข้าวลองปั่นเองปั่นปั่น ปั่นปั่นกลับบ้าน ปั่นเลยอึ๊บอึ๊บอุ้ย อุ้ย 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 อุ้ย
ยายจ๋าหนูมาแล้ว
ไป ไปหายายจ๋า
ยายจ๋าหนูมาแล้วนะ
ไป ไป ไป
ไปบ้านน้องไปทางไหนลูกไปทางไหน
ไป
ทางไหน
อ่ะปั่นปั่น
ไป พาป้าหมีกับอาเกียวไปบ้านน้องหน่อยนะ ปั่นมาแล้ว
น้องปั่นเก่งจังเลย วาย วาย
มาเร็วมาเร็ว
ไปส่งน้องข้าวกลับบ้านค่ะ
อืม
กลับบ้านอาบน้ำนอนค่ะ กลับนี่อาบน้ำไหม อาบน้ำค่ะ นี่นี่รถรถรถ ปั่นเลยค่ะ อุ้ยเก่งจังเลย น้องเก่งจังเลย เก่งจังเลยค่ะ
พรุ่งนี้ออกมาหาป้านางอีกไหมคะ
มาค่ะ
จ้าสิลูกจ้า จ้าเร็วเร็วจ้าเร็ว
จ้า
<laughs>
ว้ายน้องปั่นเองเลย ปั่นเลย ว้าว กริ๊ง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 มาแล้วค่ะคุณยายกริ๊งกริ๊ง
หืม
ไว้ด็อก ด็อกด็อก ปัปั่นปั่นปั่น ปั่นเลยค่ะ ว้าว ด็อก ว้าปั่นเลยค่ะ ปั่นเลยค่ะ
กลับบ้าน
<laughs> น้องกลับบ้านอย่าเห่า ไปไปเลี้ยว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 เห็นไหมขุมน่ะ เห็นขุมไหมปะ เลี้ยวเบิ่งทางพุ่นพุ่นเบิ่งทางแล้วเร็ว
เห็นขุมไหมนะเกียวอะหลุม อุ้ย อุ้ย
วาย ด็อกอย่าเห่าน้องกลับบ้าน บอกด็อกก่อนนี้ข้างหน้านี่ น้องกลับบ้าน ว้าย ว้าย น้องกลัวไหม กลัว น้องคือขับรถเซแท้น้อง น้องคือเซแท้หืม เอาบีบบีบบีบอันนั้นเนี่ยนี่นี่ ไป น้องเข้ามาแล้วค่ะ ไป
อาโบ
อืมเอาบนน้องข้าวเหรอ
คือน้ำอบ
น้องเลี้ยวแน่นี่น้องเลี้ยวแน่นี่
คือน้ำอบ
<laughs>
น้องเขาเรียกอะไร
<laughs>
กลับบ้านค่ะ
น้องจะกลับบ้าน
ค่ะเข้าแคมป์ก่อน เข้าริมริมถนนก่อน
บอกยายนี่น้องมาแล้ว น้องมาแล้ว
มากระดิ่งกระดิ่งก่อนนี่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 เร็ว มาแล้วค่ะ
เรียกยายสิลูกเรียกยายสิ
เรียกยายเร็ว
ยายแดง
หนูมาแล้ว
ยายแด ง
หนูมาแล้ว
หนูมาแล้ว
หนูคิดถึงยาย
เร็วเร็ว
ยาย
ยายอยู่ไหม
ยาย ยาย
อืมยายอยู่ไหม
ไม่อยู่
อ้าวยายไปไหน
เรียกยายดังๆเลยลูก
ยาย
หนูมาแล้ว
ใช่ไหมน่ะ
หนูมาแล้ว
ใช่ไหมน่ะ หืม อันนี้เบิ้งเบิ้งเบิ้งก่อนอันนี้
ยายจ๋า หนูมาแล้ว
ครบหรือยังเอานมนมมาใส่เซานี่สองอัน
จ้าเองโอ้โห
จ้าอี ถามคุณยายสวยไหมคะ
อุ้ยสวยจังเลยรถใครลูก
ลูกน้อง
เหรอใครซื้อให้น้องลูก
จัดได้ยานน้อง
จักรยานน้องเหรอ ยายขอหน่อยได้ไหม
<laughs>
พี่พี่คิวขอไอพี่วินขอได้ไหมคะ ของใครค่ะ ของใครค่ะ
พี่วินอยู่บ้าน
เหรอพี่วินไปโรงเรียนไงลูก พี่วินไปเรียนพิเศษ
จักรยานพี่วินไม่มี
ไม่
จักรยานน้อง
โอ้จักรยานพี่วินก็มีของน้องก็มีไม่ใช่เหรอคะ โอ้โห น้องไปไหนมาคะ น้องน้องไปไหนมา
ซื้อจักรยานค่ะ
โอ้โห แล้วกันนี้ยังกินลูก
เอ้ยนางเพิ่นเฮ็ดลาบเป็ดจ้ะ
บ่
กำลังลกขนอยู่
เออยายก็สิแกงอ่อม
จ้ะ
แกงอ่อมกำลังอันจำก็เบื่อลุงหมออยู่
อ๋อ จ้ะ
ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไปเร็วไป ไปไปไปหายายเร็วกลับหายาย
เข้าบ้านลูก
ไป
ไป
หายาย
ไปอาจะกลับบ้านแล้ว
ใครใครซื้อจักรยานให้คะ ใครซื้อจักรยานให้น้องคะ
ใครซื้อให้ลูก ใครใครซื้อให้น้องบอกก่อนค่ะพูดก่อนค่ะ
ใคร
<laughs>
จะไปใกล้ป่าย่าลูกลุง
ไปบอกยายก่อน ไปบอกยาย
ไปเข้าหายายลูกมืดแล้ว ไป
เลี้ยวอย่างเลี้ยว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 ลูก
เข้าบ้านได้แล้วลูกป่ะ
อ้าว
ค่ำแล้วค่ำแล้ว
ป่ะป่ะ เขาก็สิงงแล้วว่าคือขี่เป็นเพราะว่าเราขี่รถแต่น้อยละ
อืม แป๊บเดียวเราเป็น <laughs>
รถในบ้าน
อืม
ไอ้พวกอันนั้นเราเราขี่ได้หมด
จ้ะ
รถเก๋งกับขี่แม่มันอัน
ใครซื้อให้น้องคะ
พ่อบอย
<laughs>
อ่า
กดรีโมทให้แล้วก็ไปใน
เอาพูดใหม่พูดใหม่ใครซื้อให้น้อง
บ้าน
พ่อบอย
คะ อ่าของบอย
พ่อบอยเหรอขอบคุณพ่อบอยหรือยัง
โอเค
ขอบ พ่อบอยแล้ว
หรอพ่อบอยรักน้องไหม โอ้ถอดรองเท้าก่อน
อ่าถอดรองเท้าก่อน
เอาลูกอ่ะ
ไปเอาจักรยานเข้าบ้านค่ะ มามารักอาก่อน มารักอาก่อนเร็ว รักอาก่อนเร็ว พรุ่งนี้ไปอีกไหม ไปค่ะ
ให้อาเกียวมารับเนาะ อากอดกันลูกกอดกันก่อน
รักกัน
ก่อนก่อนรักอาอาก่อนลูกรักอาก่อน
กอดกัน
รักกันก่อนลูกรักกันก่อน โอ้
<laughs>
โอ้ เพิ่นอาบน้ำแล้วมันบอก
รักป้าเหรอคะอามารักป้าหน่อยรักป้า
เดี๋ยวเป็นรักแข่งว่าดาบเจอ
อ๋อ
เออรักปลาด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ โอเค
บ๊ายบาย
โอเค
จุ๊บป้าก่อนจุ๊บป้าก่อนสวัสดีค่ะ
โอเค
เออบ๊ายบายกันลูกเพิ่นกินระบบเข่าก้อนกินบ่
บ๊ายบาย
กินแล้ว
โอ้ดีใจดิ
ขอคนป้อนกินหลายๆ
ไป
กลับบ้านก่อนนะ
บ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายอาก่อนบ๊ายบาย
บาย เอ้ยนางเพิ่นเฮ็ดต้มเป็ดเนาะสิมาเก็บใบมะขามไปใส่ต้มนี่พี่น้อง มื้อนี้ก็เฮ็ดทั้งต้มทั้งลาบเนาะแล้วก็ทั้งปิ้งเลย มะขามอ่อนคักๆนี่อยู่แคมทางเลย ต้มเป็ดสดน้ำแซ่บๆเลยมื้อนี้เนาะ บ๊าย อ่อนค่ะขนาดป้อเป็นก่อแตกออกเนาะ คักขนาด มันอ่อนแห้งเด็ดแห้งแตกเลยนี่ บ้า ยิ่งเด็ดยิ่งมัน <laughs> ยิ่งเด็ดยิ่งอ่อน พอเนาะนี่ปะ เอาไปเออนางเลยบัดนี้
พี่น้องอันเมื่อกี้นี่ก็สาวมีกับอันน้องโตเกียวไปส่งอันน้องอันขวัญข้าวพี่น้องแม่นางกับครัวเป็ดจุดสิแล้วแล้วจ้ะ <laughs> เพิ่นย่างไปจ้ะมื้อนี้
แม่น
ก็บ่ได้ไกลปานใดเนาะจ้ะ นี่ มาเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องมากินลาบเป็ดนำกันเด้อมื้อนี้
ทั้งลาบทั้งต้มบ่
จ้าลาบแล้วก็ต้ม
เลือดแปลงพร้อม
จ้าเลือดแปลง
ใบมะขามอ่อนนี่พี่น้อง
จ้าเอามาใส่ต้ม
ป้าใส่ต้มอึ่งเนาะ
อืม แซ่บขนาดเลยค่ะ ท่านกำนันเพิ่นอยากกินเลือดแปลงพี่น้องแม่นางก็เลยเฮ็ดเลือดแปลงนำจ้ะมื้อนี้ มาลุ้นนำกันเด้อจ้าว่าสิเป็นบ่หรือบ่เป็น คือสาวสุกเฮ็ดอยู่บ่น้อ
สู้เฮ็ดเป็นบ่
เออ สาวสุกเฮ็ดเลือดแปลงเป็นอยู่ได พ่อบ่เนื้อนี่คันบ่พอเดี๋ยวสิเอาอัน อันนั้นใส่
อ๋อได้หลายได้เห็ดค่ะ
อืม
สองตัวเป็ด
นี่เราก็ซับตอนต้มเลยนะจ๊ะ โอ้ย เป็ดมันมันเป็นแต่แซ่บขนาดพี่น้อง นี่ เดี๋ยวคั่วแล้วแม่นางก็สิไปอาบน้ำก่อนจ้ะ เปื้อนหมด
ฮ้อนเนาะ ฝนสิตกอีกได้นี่
ฮ้อน เอามืดมืดครึ้มขนาดเลย
หรือว่าเห็ดปวกสิออกบ่จ๊ะ
เออ มื้ออื่นเดี๋ยวแม่นางสิไปจอบเบิ่งก่อน บ่อนที่เพิ่นเคยออก
ฮ้อน ฝนฝนตกแล้วก็เห็ดปวกออกบัดนี้
บ้านพี่น้องเห็ดปวกออกหรือยังน้อ บ้านนั่น เอฟ ซี อยู่กรุงเทพได้ <laughs> เอฟ ซี มันตอบ เห็ดปวกบ่ออกแม่นาง บ้าน เอฟ ซี อยู่กรุงเทพเพิ่นว่า
ออกแต่อยู่ตลาดเนาะพี่น้อง
ตลาดก็มีอยู่บ่ของบ้านนอกเขาเนาะ อืม บ่าวบอยว่าป้าเป็ดมันขนาดบ่คือเป็ดอยู่ลาวเลยเนาะ
อยู่ลาวเลี้ยงธรรมชาติ
แม่นจ้ะ
เลี้ยงให้เพิ่น ไปกินตามไร่ตามนาลงน้ำอย่างนี้ เป็ดออกกำลังกาย
<laughs> บุฟเฟ่ต์เนาะพี่น้อง เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์ พี่น้องบ้านนี้แม่นางก็ซับตอนต้มแล้วเรียบร้อยแม่นางก็สิมาซอยเลยจ้ะ ซอยตอนลาบเนาะจ้ะเราก็สิซอยบางๆตอนน้อยๆพี่น้อง นี่ ซอยไปเรื่อยๆจ้ะ ถ้าตัวใดเฮาซอยใหญ่หลายแม่นางก็สิซับเพิ่นจ้ะ เอาตอนใหญ่ๆพี่น้องเวลาลาบจั่งแซ่บจ้ะ นี่ คักขนาดพี่น้อง เนื้อหลายหลายอ้วนอ้วน นี่จ้ะ อ้วนคักขนาด ไปบัดนี้ก็ถ้าไปเบิ่งตอนลาบเลยเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องตอนนี้แม่นางก็อันนั้น ลวนเอาเนื้อลงมาลวนจนสุกกันเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ลวนจนสุกแล้วลวนเฮาสิบ่ได้ใส่หยังเด้อจ้ะเอาไว้ไปใส่ตอนเฮาปรุง เฮาปรุงเฮาสิลาบจ้ะพี่น้องบัดนี้ก็สุกแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้องแม่นางก็สิปรุงลงไปพักไว้ให้เพิ่นเย็นเลยจ้ะพี่น้องนี่ พี่น้องแม่นางก็ลวนเนื้ออันแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะลวนหลายๆบัดแล้วอันแม่นางก็แบ่งไปใส่เลือดแปลงนำจ้ะพี่น้องบัดนี้แม่นางก็สิมาปรุงอันนี้ ปรุงใส่อัน ปรุงลาบเนาะจ้ะพี่น้องกำนันเพิ่นก็มาแล้วข้างนอกพี่น้องนั่งข้างนอกนี่จ้ะ แม่นางก็สิใส่น้ำปลาเลยจ้ะนี่ น้ำปลาเฮาสิบ่ใส่หลายเนาะจ้ะอืม เดี๋ยวเอาผงชูรสใส่ก่อน
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
นี่จ้า ผงชูรส จ้าใกล้สิแล้วแล้ว นี่เราก็สิมาใส่ข้าวคั่วเลย ข้าวคั่วเลยจ้า ข้าวคั่วใส่หลายๆหน่อยจ้าจังหอมๆ ใส่พริกผงพริกผงเผ็ดเผ็ดพี่น้อง เอาใส่สำนีพอก่อนเนาะจ้ะ นี่แม่นางกับอันนี้น้ำมะนาวแม่นางกระบีบไว้อันแล้วเป็นที่เรียบร้อยจ้ะพี่น้องนี่เทซะเลย โอ้ยส้มซะบ่เนาะ อืม อืม มะนาวกับพี่น้องนี่อันเมียกำนันเพิ่นอันมีต้นอยู่บ้านแต่เพิ่นเอามาฝากแม่นางพี่น้องเต็มถุงบักใหญ่เลยแม่นางสิเอาไว้เฮ็ดน้ำจิ้มเนาะจ้ะเอาไว้ใส่น้ำจิ้มปลาจุ่มหอมค่ะขนาดพี่น้อง หน้านี้มะนาวก็แพงแพง แพงขนาดเลย นี่แม่นางก็สิมาคนเลยเนาะ โอ้ยเพิ่มข้าวคั่วอีกก่อน อืม ข้าวคั่วมัน พอ แม่นางสีอันซิมก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ก่อนก่อนที่เฮาสิใส่หอมใส่หยังค่ะแม่นางสิซิมก่อนเลยจ้ะซิมถ้าว่าถ้าว่ามันพอดีแล้วแม่นางก็สิอัน ใส่หอมแล้วก็ใส่ของที่เฮาใส่หอมลงไปเลยเนาะจ้ะพี่น้องนี่ อืมพอดีแล้ว จางสักหน่อยพี่น้องเอาอันนี้ใส่ อืมพอ พอแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นข่าซอยเนาะจ้ะพี่น้อง ข่าซอย ว่าบ่ใส่หลายดอกใส่ซำนี้พอแล้วก็นี่ต้นหอมของเฮาซอยแล้ว อ่ะเอาไว้ใส่ต้มน้ำมันนี่ หอมกันหน่อยพี่น้องเอ้ย เอา ใส่ซำนี้พอ ใส่หมดแล้วเนาะใส่หมดแล้วต้มบ่ต้องใส่ดอกหมดหอมแพงแพงพี่น้องนะนี่เบิ่งซื้ออันสี่สิบบาทบ่พอฮอดใส่
ลึกครับแพง
เอา บัดนี้ก็ แม่นางก็สิไปใส่จานเลยพี่น้องให้เบิ่งข้างหลังแน่ว่าเลือดแปลงของเฮาแล้วเรียบร้อยแล้ว
ต้มน้ำ
แล้วไข่อ่ะ
<laughs> หมักเผ็ด ใส่หมักเผ็ด <laughs> จามมาทางนอก นี่เฮาก็สิตักใส่จานเลยจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ อืม อืม
จะแซ่บบ่
จานน้ำมาใส่ ตาแซ่บขนาด
ขี้แห้ง
พี่น้องตอนนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้ะต้มของเราก็สุกได้ที่ เป่งครับป้าพี่น้องนี่กล้ามคักขนาด กล้ามดีขนาดนี้
อืมแข็งกึก
เดี๋ยวเสียวออกไปให้เพิ่นกินเลยเนาะจ้าเพิ่นมาแล้ว
แข็งกึกเลย
เอา ลาบกับเซฟเซฟพี่น้องแม่นางซิมแล้ว เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่นางก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้แม่นางนี่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
สบายดีจ้า บ๊ายบาย